สวัสดีครับ ผมคมไทยวลีครับ วันนี้มีโอกาสมาลงพื้นที่สวนยางของพี่
สุนทร
สุนทรอาอยู่หมู่บ้านคลองเตย
อ่างเสือดำ
เอออ่างเสือดำเนาะอ่างเสือดำอำเภอ
ท่าตะเกียบ
ท่าตะเกียบท่าตะเกียบสนามชัยเรานี่เนาะ
นั่น
อ่าครับ
อำเภออ่าท่าตะเกียบ
วันนี้มาลงพื้นที่มาดูผลงานของเอเวอเรสต์เนาะพี่ใส่เอเวอเรสต์แต่
เออ ผมใส่เลยไว้
อ่าแต่วันนี้พี่พี่ได้จองโอทูไปแล้ว ก็ต้องถามว่าเอเวอเรสต์พอใจไหมแบบนี้
ณตอนนี้ก็ถือว่า ก็ระดับหนึ่งนะ พอจะระดับหนึ่งนะณณตอนนี้นะ
ครับครับกี่มีดนี่พี่
อันนี้สามครับ
สามมีดก็กะลา
ประมาณ
ลิตรไหม
ร้อยอ่าลิตรลิตรพันซี
ลิตรหนึ่ง ก็ผมว่าโอเคนะนะลิตรหนึ่งสามวันนะได้แค่แค่นี้ก็
ครับนี่ยังหยดอยู่นะ
นี่ยังไหลอยู่ นี่ยังหยดอยู่
อืม
วันนี้คนเร็วหน่อยเพราะว่าฝนตกนะครับ
ครับ ต้องรีบกับฝนหน่อยวันนี้
อ่าหรือจะมา
บรรยากาศเนาะ
ก่อนที่ว่าเราไม่เคยได้ใช้ตัวนี้อะค่ะ ผลิตภัณฑ์เอเวอเรสต์นะคะเราเคยขายรอบนึงได้เท่าไหร่คะพี่
ก็มันจะอยู่สี่ร้อยกว่าโลอะไรเงี้ย แต่ตอนประมาณห้าหก
ก็ได้เนาะ
ห้าหก
ห้าหก
แต่ตอนนี้มันมันหกมันก็มันหกคืนอ่ะ ไปแล้วก็จะประมาณอยู่ที่หกร้อยขึ้นแล้วล่ะ มันพอในถึงห้าร้อยหกร้อยอ่ะ แล้วแต่ว่าได้ออกมีดครบหรือเปล่า
อืม
ถ้าครบครบต่อเนื่องมันก็จะได้อยู่
ก็ได้อยู่เนาะ
อ่าหกมีดไปเจ็ดมีดไปหกมีดแต่อยู่ในที่หกมีดมันพลิกไม่ไหวมันเหนื่อย
อืม นี่สวนยางที่มันประมาณยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่
นี่แค่แกใส่ไม่ได้ตามที่เป้าที่ว่าหนึ่งไร่ต่อหนึ่งลูกนะ แกเอามาทดลองเฉยๆแค่สิบลูกนะพี่เนาะ
สิบลูกอ่าอ่าสิบลูก
ตอนนั้นเนาะสิบลูกเนาะ แกก็โอเคนะ พอใจอยู่เนาะพี่เนาะ
อืมระดับหนึ่งเลยครับตอนนี้ก็โอเค
ครับ เนาะน้ำยางก็ข้นครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม。